ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐ์เผชิญหน้า วีณา อดีตสาวเคยมาตีสนิทพร้อมทวงถามเงิน 21.8 ล้านบาทที่อ้างว่าให้โดยเสน่หาคืนด้าน วีณา หลังเข้ามอบตัวที่สน.พหลโยธินยันเงินมาจากความเสน่หาที่ดูแลกันมากว่า 40 ปีจากกรณีนายอนันต์ชัย ไชยเดชทนายความพาผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐ์ ตันวิรัตน์อายุ 84 ปีอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาบรรณารักษศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทศักดิ์พัฒน์เหรียญทองรองผู้กำกับการสอบสวนสน.พหลโยธินเพื่อดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงโดยใช้กลอุบายกับนางสาววีณามณีใสอายุ 55 ปีประกอบธุรกิจเครื่องเพชรหลังเข้ามาตีสนิทและถอนเงินออกไปกว่า 21.8 ล้านบาทเหลือติดบัญชีเพียง 70,000 บาทตามที่เสนอข่าวไปนั้นความคืบหน้าที่สน.พหลโยธินเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 7 มิถุนายน 64 นางสาววีณามณีใสอายุ 55 ปีพร้อมทนายความเดินทางเข้ามอบตัวกับพันตำรวจโทศักดิ์พัฒน์เหรียญทองรองผู้กำกับการสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหาฉ้อโกงโดยใช้กลอุบายเบื้องต้นให้การปฏิเสธต่อมานายอนันต์ชัย ไชยเดชทนายความได้พาผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐ์ ตันทวิรัตน์ผู้เสียหายเดินทางเข้าพบตำรวจเมื่อทั้งสองพบหน้ากันนางขนิษฐ์ได้ถามว่าทำไมทำกันแบบนี้เงินทั้งหมดหายไปไหนเอาเงินคืนมาให้ฉันได้ไหมฉันไม่เหลืออะไรแล้วก่อนที่ทนายความจะนำตัวนางขนิษฐ์ออกมาจากห้องสอบสวนขณะที่นางสาววีณากล่าวภายหลังผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐ์ออกจากห้องสอบสวนไปว่าตอนนี้ยังรู้สึกเป็นห่วงคุณอาผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐ์และสิ่งที่คุณอาพูดมาทำให้รู้สึกเศร้ามากเงินที่ได้รับมาเป็นความกตัญญูจึงได้มาด้วยความเสน่หาส่วนเรื่องจำนวนเงินไม่ขอพูดเนื่องจากยังอยู่ในคดีความทั้งนี้ทันทีที่ทราบข่าวรู้สึกเหมือนถูกระเบิดลงสิ่งที่คิดตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นความรู้สึกคุณอาที่ดูแลกันมากว่า 40 ปีไม่ใช่แค่ระยะ 2-3 เดือนมีบางครั้งที่ต้องห่างกันเพราะตนต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศจึงอยากฝากถึงคนที่ดูแลคุณอาตอนนี้ว่าให้ดูแลให้ดีที่สุดส่วนเรื่องของคดีขอให้เป็นไปตามกฎหมายหากผิดจริงพร้อมน้อมรับความผิดแต่ขอพื้นที่ให้แสดงความบริสุทธิ์ด้วยด้านนายอนันต์ชัยเปิดเผยว่าวันนี้จะมาแจ้งความเพิ่มเติมในข้อหารับของโจรบริษัทออเจมครีเอชั่นจำกัดและกรรมการผู้จัดการบริษัท 5 คนโดยจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าเงินถูกเบิกถอนจากบัญชีผู้ช่วยศาสตราจารย์ขนิษฐ์จำนวน 4 ครั้งเพื่อเข้าบัญชีส่วนตัวของนางสาววีณา 3 บัญชีและบัญชีบริษัท 1 บัญชีจากนั้นถูกกระจายไปตามบัญชีอื่นอีก 9 บัญชีซึ่งเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับนางสาววีณาโดยเจ้าหน้าที่สามารถอายัดไว้ได้ 1 บัญชีมีเงิน 3 ล้านบาทส่วนบัญชีอื่นนั้นตามไม่ได้โดยยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเบื้องต้นตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป